ตอนนี้กำลังตกแต่ง สถานที่นะครับ อย่างขมีขมัน อันไหนที่มันไม่เหมาะก็เอาให้เหมาะให้สวยนะครับ นำโดยท่าน อาจารย์ผู้คร่ำหวอดในวงการการจัดงาน นะครับ นี่สวยเลยครับ นี่ฮะ เห็นไหม สวยครับสวย มี จัดเป็นสถานที่ เป็นสมุนไพร ไม่สมกับ ชื่อโครงการของพรุ่งนี้นะครับ เป็นตะข้องนะฮะ เป็นตะข้องเป็นโหลใส่ นี่เป็นสมุนไพร ให้ขึ้นชื่อของทับทิมสยาม 05 สวยครับ สวยทีเดียว สวย เนี่ยฮะ มองเห็นเป็นไงบ้างครับ เชิญมาเที่ยว มาเที่ยวงานกันนะครับ ในวัน พรุ่งนี้มะรืนนะครับ นี่นะครับ ก็ยัง ขมักเขม้นยังขมีขมันกันทำงานนะครับ ซึ่ง มีทีมงานของท่านอาจารย์เกลือได้ ทำงาน จัดสถานที่นะครับเนรมิต ชั่วข้ามวันนะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างอย่างสวยงาม นะครับ ก็ชื่นใจงานก็จะได้ เสร็จออกมาอย่างเห็น ที่เห็นนี้นะครับ เนี่ยชื่อสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เต็ม 100%นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ขึ้นมีรูปมีองค์ประกอบต่างๆ ก็คงจะได้สมบูรณ์มากกว่านี้ นะครับ